สวัสดีค่ะ พบกับวรัณยา channel นะคะทำง่ายอร่อยด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาทำยำส้มโอเจนะคะ ยำส้มโอเจก็จะมีส้มโอนะคะ มีส้มโอ แล้วก็จะมีเราจะใส่แครอทนะคะ มีใบมะกรูดหั่นฝอย ตะไคร้ หั่นนะคะ แล้วก็มี พริก พริกสดหั่นนะคะ พริกสดก็มีพริกป่นก็มีนะคะสะระแหน่ แล้วก็ใบ ผักชีนะคะ แล้วก็ตั้งโอนะคะ อ่า อันนี้ส่วนของผักนะคะ เครื่องปรุงก็จะมี ถั่ว อันนี้ถั่วเราป่นนะคะ มีถั่วป่น ถั่วป่นแล้วก็ถั่วที่เรา คั่ว อันนี้เราจะไว้โรยตอนที่ทำเสร็จนะคะ มีน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ มีซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็มะพร้าวคั่วนะคะ ส่วนของส้มโอ อันนี้ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะคะ เราไม่ใส่มะนาวนะคะ บางชนิดก็จะเปรี้ยว แล้วก็เขาจะใส่มะนาวด้วย แต่อันนี้เราจะไม่ใส่นะ น่าจะพอดีนะคะ เดี๋ยวเราไม่ทำกันเลยออกเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรายำจะได้เข้าเนื้อนะคะ แต่ว่าอย่าให้ เส้นของมันแตกนะคะ มันจะ ไม่อร่อยนะคะ ให้มันเป็น ออกอย่างนี้นะคะ ค่ะ แกะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานำไปยำนะคะ ค่ะ เราจะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บค่ะ สองอย่าง ค่ะ เราทำให้น้ำตาลทรายกับน้ำตาลปี๊บให้ ละลายนะคะ ค่ะ น้ำตาลละลายแล้วนะคะ เราจะใส่ พริกป่นนะคะ ป่น คนให้เข้ากัน ถั่วลิสง อันนี้เราปดเราโขลกแล้วนะคะ อันนี้แบบโขลกนะคะ ใส่หมดเลยค่ะ จะได้หอมนะคะ เราโขลก โขลกส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็ไม่โขลกนะคะ อันนี้มะพร้าวเราคั่วแล้วนะคะ มะพร้าวคั่ว เนื้อมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไปค่ะ อันนี้เราจะใส่ พริกสดนะคะพริกสดที่เราหั่นไว้นิดนิดหน่อยสองเม็ดนะคะ แล้วก็ ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะใส่ลงไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมดูนะคะ อืม จะหอมถั่วลิสงคั่วใบมะกรูด ตะไคร้ แล้วก็มะพร้าว ค่ะเดี๋ยวเรามา เทน้ำยำใส่เลยนะคะ ใส่กับ ส้มโอค่ะ เทลงไปเลยค่ะ นะคะใส่ลงไปเลย ใส่แครอทแล้วก็ผักนะคะ ใส่แครอทลงไปค่ะ ผักค่ะสะระแหน่แล้วก็ ชีฝรั่งนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใส่ถั่วลิสงค่ะ ถั่วลิสงคั่วอันนี้แต่เราไม่ได้โขลกนะคะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะจัดเสิร์ฟได้ ยำส้มโอเจค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามวรัณยา channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ